มันช่างน่าขำ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะต้องมาโรงเรียนอีกครั้ง มีข่าวลือว่านักเรียนส่วนใหญ่มาจากครอบครัวที่ร่ำรวย มีแม้กระทั่งพรรคพวกที่มีอิทธิพลเหนือคนอื่น ซึ่งนี่ก็ไม่ใช่เรื่องตลกเลย เมืองอี้จิงไห่เคยอยู่ภายใต้อำนาจอธิปไตยของตาแก่ด้วย ซึ่งเขาก็ยังไม่สามารถควบคุมให้ฉันอยู่ในกฎของเขาได้ ดังนั้นในช่วงเวลาหนึ่ง เขาจึงทำให้ฉันมีประสบการณ์ที่ยากลำบากในสนามรบอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตาม ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันได้กลับมาที่นี่ในตอนนี้ ฉันสงสัยว่าในตอนนี้โรงเรียนมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เมื่อนึกย้อนไป บ้าจริง นี่มันคือห้องเรียนใช่ไหม นี่มันเหมือนบาร์มากกว่าห้องเรียนอีกนะ อาจเป็นเพราะโรงเรียนไม่ได้แอนตี้ความประพฤติในทางที่ไม่ดี นี่เธอ เธอเป็นนักเรียนนะ ดังนั้นเธอไม่ได้รับอนุญาตให้สูบบุหรี่นะคะ แค่มาโรงเรียนก็มีโอกาสได้เจอสาวสุดฮอตแล้วเหรอเนี่ย เป็นความพยายามที่คุ้มค่ามาก เฮ้ย นี่เธอกำลังฟังฉันอยู่หรือเปล่า ฉันถามว่าเธอเรียนอยู่ห้องไหน ผมเป็นนักเรียนใหม่อยู่ห้อง10ชื่อเย่จิ้งเฉินครับ ผมเพิ่งมาโรงเรียนวันนี้เป็นวันแรกก็เลยช้าไปนิดหน่อยครับ ดูเหมือนว่าอาจารย์จะยุ่งอยู่นะ งั้นผมไม่กวนนะครับ เธอคือเย่จิ้งเฉินเหรอ ฉันเป็นครูใหญ่ค่ะ ฉันรอเธออยู่ที่ห้องทำงาน ไม่คิดเลยว่าเธอจะมาที่นี่แล้ว งั้นฉันจะปล่อยเธอไปก็ได้ เพราะว่าเธอเพิ่งมาโรงเรียนวันนี้เป็นวันแรก เอาล่ะ วันหลังก็อย่ามาสายอีกล่ะ เข้าใจไหมคะ เกือบไปแล้ว เฮ้ยโล่งอกไปที เธอสวยเกินกว่าที่จะมาเป็นครูนะเนี่ย ขอโทษนะคะอาจารย์เหลียว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับครูใหญ่ เชิญครูใหญ่ตามสบาย เอาล่ะ นักเรียนทุกคน ฉันมาที่นี่ก็เพื่อจะแนะนำเพื่อนใหม่ในชั้นเรียนของพวกเธอ เย่จิ้งเฉินแนะนำตัวเองสิ เย่จิ้งเฉินครับ ว้าว หล่อมากเลย แม้แต่วิธีการพูดก็ดูน่าทึ่ง ดูท่าทีของเขาสิ ช่างมีเสน่ห์เหลือเกิน ฉันไม่แปลกใจเลย ที่สาวๆสมัยนี้จะชอบผู้ชายสไตล์แบดบอย ฉันสงสัยว่าเขาจะมีแฟนหรือยังนะ เขามีสไตล์เป็นของตัวเองจริงๆเลย ฉันหวังว่าเขาจะมาเป็นแฟนฉันนะ นักเรียนใหม่ได้อยู่ในความดูแลของคุณแล้วอาจารย์เหลียว ขอโทษที่รบกวนเวลานะคะ ทุกอย่างปกติดีครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลย ครูใหญ่ไม่ต้องกังวลนะครับ เย่จิ้งเฉิน นั่นคือที่นั่งของเธอนะ จำเอาไว้ จงเป็นมิตรกับเพื่อนร่วมชั้นของเธอล่ะ แกอย่าคิดว่าสิ่งที่แกแสดงมันเจ๋งล่ะ ไอ้บ้าเอ้ย อยากตายหรือยังไง ไอ้บ้านี่ เขาไม่รู้จักหรอว่านี่มันคือยุคอะไร ยังจะมาทำตัวสไตล์ชิโกอยู่ได้ ฉันงี่เง่า ฮะช่างตอบสนองเร็วอะไรอย่างนี้ มุกตลกเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ใช้กับฉันไม่ได้ผลหรอกนะ เรื่องไร้สาระแบบนี้ฉันผ่านมาหมดแล้ว พวกโง่ๆมีเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ฉันไม่สนใจเรื่องไร้สาระพวกนี้หรอกนะ ฉันควรที่จะตั้งใจเรียนมากกว่า การได้เกรดดีๆนั้นจะเป็นที่สนใจของครูสาวสุดฮอต โล่งอกไปทีฉันยังจำการทดสอบเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ได้เหรอเนี่ย ทำไมสาวๆสมัยนี้ถึงได้เหมือนกันไปหมดนะ เมื่อคิดย้อนกลับไป ชีวิตในอดีตของฉัน ฉันเป็นเพียงนักเรียนที่ยากจน เรียนจบระดับวิทยาลัยแล้ว ก็มีความทะเยอทะยานอยากจะทำธุรกิจก็เลยต้องกู้ยืมเงิน หลังจากนั้นธุรกิจของฉันก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า ล้มละลาย ด้วยเหตุนี้ฉันจึงเป็นหนี้ท่วมหัว หยุดนะเว้ย เอาเงินมาจ่ายเดี๋ยวนี้ แล้วในที่สุดชีวิตฉันก็จบลงเพียงเท่านั้น ไม่คิดเลยว่า ฉันจะได้กลับชาติมาเกิดใหม่ ในร่างกายของชายคนนี้ที่มีชื่อว่า เย่จิ้งเฉิน และก็ยังหลงเหลือความทรงจำของเขาอยู่ พ่อของเขาในวัยหนุ่มนั้นเป็นผู้ทรงอิทธิพลของเมืองอี้จิ้งไห่ ในตอนนี้ฉันไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการถูกไล่ฆ่าจากหนี้นอกระบบ และฉันก็ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกรังแกอีก เพราะว่าความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายของผู้ชายคนนี้ เขาแข็งแกร่งมาก หมดเวลาเรียนแล้ว ในชีวิตใหม่นี้ ฉันจะต้องสนุกกับตัวเองให้เต็มที่เท่าที่ฉันจะทำได้ แม้ว่าจะเสี่ยง แต่ก็ดีกว่าจะเสียใจ
ฉันได้ยินมาว่าพวกเขามักจะชอบยั่วและกวนประสาทคนอื่น ใครๆก็รู้ผ่านโซเชียล เจ้าหูและเพื่อนๆของเขาก็มักจะกลั่นแกล้งผู้อื่นอยู่เสมอ เย่จิ้งเฉินจะเป็นอะไรไหมนะ
ขอโทษนะ คุณกำลังขวางทาง ไอ้เด็กเวรดูเหมือนว่าแกยังไม่รู้นะว่าที่นี่ใครใหญ่ ที่นี่มีกฎอะไรบ้าง วันนี้พวกเราจะมาสอนวิธีการปฏิบัติตัวให้เหมาะสมกับแกเอง คุณเป็นหัวหน้าหรือเปล่า ฉัน ใช่คุณใช่ไหม หัวหน้า คุณดูเหงื่อออกนะ อากาศมันร้อนเกินไปนะ หัวหน้าครับ เราจะปล่อยมันไปแบบนี้ง่ายๆเลยเหรอครับ ถูกเหยียดหยามในชั้นเรียนแบบนี้ ถ้าฉันปล่อยให้เขาไป มันก็เสียภาพลักษณ์ของฉันได้สิ เขากล้าดียังไง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันก็จะต้องเป็นบารอนที่โด่งดังในห้อง10เว้ย จัดการมัน อยากต่อสู้งั้นเหรอ ไอ้บ้า หุบปากไปเลย
ฮะ
ไม่รู้เหรอว่าคุณกำลังทำผิดร้ายแรง ดวงตาที่น่าสงสารเหล่านั้นไม่สามารถใช้งานกับฉันได้หรอกนะ เชื่อไม่ได้ การกระทำของคุณที่ทำลงไป ยกโทษให้ไม่ได้
มันคือฆาตกรรม
จำเอาไว้ ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้ทำร้ายแม่อันเป็นที่รักของฉัน ถ้ามีครั้งต่อไป ฉันไม่รู้นะว่าผลที่ตามมาจะเป็นยังไง
คนที่ชื่อเย่จิ้งเฉินเนี่ย เป็นคนไม่เหมือนใครเลยนะ
เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย นี่ฉันตั้งใจจะฆ่าไอ้บ้านั่นจริงๆแล้วเนี่ย เป็นไปได้ไหมว่าไม่เพียงจะซึมซับความทรงจำเก่าๆของเขาด้วย แต่ก็ยังรวมไปถึงบุคลิกภาพของเขาด้วยเช่นกัน ให้ตายเถอะ นี่มันเป็นความผิดปกติของร่างกายและบุคลิกภาพใช่ไหม
เขาเป็นบ้าหรือไง ถึงได้กล้าใช้มีดในโรงเรียน อูหยางจุน เธอรออะไรอยู่ล่ะ รีบพาเจ้าหูไปโรงพยาบาลสิ
ก็ได้ ธุระของฉันยังไม่เสร็จ สารเลวให้ตายสิ หลังเลิกเรียน จัดการผู้ชายผมหางม้าให้ฉันด้วย สถานที่ ประตูหลังบ้าน ไปลงนรกซะ
ฮ่า เย่จิ้งเฉิน ฉันคือผู้ตรวจสอบในชั้นเรียนของเรา ที่นี่คือโรงเรียนนะ ถ้าจะให้ดี คุณช่วยหยุดสูบบุหรี่ได้ไหม และหลีกเลี่ยงการก่อกวนผู้อื่นด้วย
ร่างกายนี้ก็ไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้น ดูแล้วเธอก็ค่อนข้างมีระเบียบและทำตัวเหมาะสมนะ ฉันจะหยุดสูบบุหรี่เดี๋ยวนี้ล่ะ ขอโทษด้วย
ถึงแม้ว่าเจ้าหูจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนตั้งแต่แรก แต่ได้โปรดต่อไปอย่าทำสิ่งเหล่านี้อีกเลย ที่นี่คือชั้นเรียนนะ ไม่ใช่สนามรบ
ผู้ชายคนนั้นพูดอะไรกับผู้ตรวจสอบวะ เธอจะไม่เป็นไรใช่ไหม ผู้ตรวจสอบ ฉันเข้าใจแล้ว ผู้ตรวจสอบ เพิ่งมาเรียนวันแรกก็สร้างปัญหามากมาย ช่างเป็นเด็กที่มีแต่ปัญหาจริงๆ เด็กๆก็แค่เล่นกันเล็กน้อย ไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้หรอกค่ะ ฉันได้แต่หวังว่าเขาคงไม่ทะเลาะวิวาทไปทั่วหรอกนะ ให้ตายสิ ฉันนี่มันแย่จริงๆเลย ไปโรงเรียนวันแรกก็ต้องแยกจากครูสาว แล้วก็ผู้ตรวจสอบซะแล้ว เอ๊ะ ไม่ใช่ว่าผู้หญิงคนนั้นที่มาคุยกับฉันหรอกเหรอ นี่มันจริงไปเลย สงสัยจังว่าเจ้าหูจะเป็นยังไงบ้างนะในตอนนี้ ฉันจะเปลี่ยนใจได้ง่ายๆเช่นนี้เลยเหรอ เฮ้ คนสวยอยากไปเที่ยวกับเราไหม ใช่ แล้วก็ไม่ต้องรีบหรอกนะ <laughs> เบบี มันก็แค่เรื่องง่ายๆสำหรับเธอ ปล่อยเธอไปซะ แกคิดจะขัดขวางเรื่องส่วนตัวของฉันเหรอ แกนี่มันตาถั่วใช่ไหม ผมหางม้า นี่แหละ มันคือผู้ชายคนนี้ อ๋อ อูหยางจุนส่งพวกแกมาสินะ ตอนนี้ฉันยิ่งอารมณ์ไม่ดี อย่ามายุ่งกับฉันจะดีกว่า บ้าเอ้ย หุบปาก ฉันจะบอกอะไรแกนะ ลูกพี่บอดี้ พวกบ้า หืม ไอ้บ้า นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ
สุดหล่อให้ลิงเอ๋อรับใช้คุณไหมคะ คุณโอเคไหมคะ
ออกไปให้ไกลจากฉัน
สุดหล่อ ฉันตกหลุมรักคุณจริงๆนะ รู้ไหมว่าที่นี่คือบ้านของฉัน มาดื่มกับฉันเถอะนะ
ช่างดูน่าเกลียดเกินไปแล้ว
อะไรนะ เกิดอะไรขึ้นกับคุณกันแน่ ถ้าคุณยังพูดแบบนี้อีก สักวันหนึ่ง คุณจะต้องถูกใครสักคนฆ่าตายเพราะคำพูดของคุณเอง นี่คุณจะดูถูกฉันเหรอ นี่มันไม่ดีเลยนะ
บอกอูหยางจุนให้มาวันหลังนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะส่งของสัมมนาคุณให้เขาแน่นอน พร้อมทั้งค่ารักษาพยาบาลด้วย เกิดอะไรขึ้นที่รัก ใครมายุ่งกับคุณ
จะเป็นใครได้อีกเหรอคะ มันก็คือเด็กเหลือขอที่นั่งอยู่ตรงนั้นไงคะ คุณเห็นไหม เขากล้าที่จะพูดดูถูกฉัน ที่รักโหคะ ฉันน่าเกลียดจริงๆเหรอคะ
ลูกพี่หูครับ เป็นเขาที่เพิ่งจะทำร้ายเราครับ ไอ้บ้านี่ ฉันคือเลยเหล่าโฮ เจ้าของบาร์นี่ แกคิดว่าแกเป็นใคร ถึงได้บังอาจมาทำตัวสูงส่งแบบนี้ฮะ เลยเหล่าโฮ คุณเป็นยังไงบ้างล่ะเมื่อไม่นานมานี้ เสียงนี้มัน ทำไมมันฟังดูคุ้นๆจังเลยวะ ปรมาจารย์ นี่คุณกลับมาแล้วเหรอ แม้แต่นายเลยก็ก้มหน้าต่อหน้าเด็กคนนั้นเหรอเนี่ย เด็กคนนั้นเป็นใครกันแน่ <laughs> แน่นอนว่าเป็นตาแก่นั่นที่ทำให้ฉันต้องกลับมาเรียนที่นี่อีกครั้ง ฉันไม่มีอะไรทำหลังเลิกเรียนนะก็เลยมาที่นี่ เกิดอะไรขึ้น ฉันได้ยินข่าวมาว่า ช่วงหลังๆนี้ ธุรกิจของนายราบรื่นดีมากไม่ใช่เหรอ ตอนนี้แม้แต่ถนนหยุนหลง นี่ก็อยู่ในมือของคุณแล้วใช่ไหม <laughs> ขอบคุณท่านปรมาจารย์ หากวันนั้นไม่ได้รับเลือกจากคุณ ก็คงไม่มีโอกาสได้มาที่นี่ ถ้าคุณต้องการอะไรก็แค่บอกฉัน ฉันจะทำตามทุกอย่างเลย พวกแกยืนบื้ออะไรอยู่ตรงนั้น รีบมากราบขอโทษปรมาจารย์เดี๋ยวนี้ ยินดีต้อนรับกลับมาครับท่านปรมาจารย์ พระเจ้า ฉันได้สร้างปัญหาไว้กับเด็กเหลือขอบางคนที่แม้แต่ลูกพี่ก็ยังไม่กล้าที่จะแตะต้องเขาให้ตายเถอะ จากนี้ไปอย่าสร้างความวุ่นวายในโรงเรียนของฉันอีก ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อความปลอดภัยของสถานที่นั้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันจะศึกษาอยู่ที่นั่น และฉันไม่ต้องการที่จะมีปัญหา ครับท่าน ผมจะเตือนไอ้พวกขยะพวกนี้ให้ระมัดระวังตัวเอง รีบขอบคุณและแสดงความเคารพต่อท่านปรมาจารย์เดี๋ยวนี้ ออกไป โยนเธอออกไปซะ ฉันไม่ต้องการที่จะเห็นเธออยู่ในถนนหยุนหลงอีก นอกจากนี้ การที่ฉันกลับมาจะต้องเป็นความลับ ลูกพี่ครับ เด็กผู้ชายคนนี้เป็นใครกันแน่ เขาก็ดูเหมือนเด็กมัธยมธรรมดานี่ ทำไมลูกพี่ถึงต้องกลัวเขามากมายขนาดนั้นด้วย จากนี้ไป หากใครกล้าไปยุ่งที่โรงเรียนหยุนหลงอีก จะต้องถูกทำโทษอย่างรุนแรง สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้จะต้องไม่ปล่อยให้ใครรู้เด็ดขาด ถ้าเปิดเผยรายละเอียดแล้วก็ วันนั้นจะเป็นงานศพของเขาเอง <laughs> เลยเหล่าโหนี่นะ เขาก็อายุตั้ง30แล้วแท้ๆ ก็ยังทำตัวหุนหันพลันแล่นอีกเหรอ แปลกนะ ก่อนหน้านี้ฉันคงเมาไปแล้วหลังจากที่ดื่มไม่กี่ขวด แต่ทำไมวันนี้ฉันดื่มไปตั้งมากมาย แต่ก็ยังมีสติอยู่ได้จนถึงตอนนี้ เป็นไปได้ไหมว่าไม่เพียงแค่ความแข็งแกร่งทางกายเท่านั้น แต่ก็ยังเป็นความสามารถในการดื่มของฉันด้วย อยากตายหรือไงฮะ ไอ้บ้านี่ <laughs> แม้แต่ในยุคนี้ก็ยังมีคนกลั่นแกล้งความรุนแรงอยู่บนท้องถนนเหรอเนี่ย ชีวิตก่อนหน้านี้ของฉันก็ไม่ต่างจากเด็กคนนี้เท่าไหร่มากนัก แกปัญญาอ่อนหรือไง ทำไมถึงได้เดินมาชนฉัน แกตาบอดใช่ไหม ที่ไม่เห็นว่าฉันกำลังยุ่งอยู่ แกคงไม่รู้สินะ ว่าฉันจะต่อยแก พวกแกไม่ควรมาอยู่ที่นี่ หากพวกแกไม่อยากตายก็กลับบ้านไปซะ ฉันไม่เป็นไร คุณ ขอบคุณคุณมากๆเลยนะ คุณเย่จิ้งเฉิน ฉันชื่อลั่วเสี่ยวจุน ฉันอยู่ชั้นเดียวกับคุณ
โหหมิงไป
ฉันเอง
กั้วหยานจิ้ง
อืม
เย่จิ้งเฉิน
น่าเบื่อ อยากจะจีบสาวบ้าง แต่เรื่องเจ้าชู้เนี่ย ฉันไม่มีประสบการณ์เลย ต้องทำยังไงเนี่ย เฮ้ย
วิ่งเร็ว วิ่งให้เร็วที่สุดเลย ไม่งั้นจะถูกไอ้บ้ากามนี่จับไปแน่
ครั้งหนึ่งมีหญิงสาวคนหนึ่งเห็นเขาอยู่ที่ประตู และถูกเขาจับไปทำโทษในสถานที่ที่ไม่รู้จัก เธอกลับมา เธอก็ถูกพาไปส่งโรงพยาบาลจิตเวชทันที
เฮ้ย ทุกคน รอฉันด้วย
นักเรียนของฉัน ทำไมถึงได้ทำตัวประมาทแบบนี้ล่ะ ให้ฉันช่วยเธอดีกว่า ถึงเวลาต้องเรียนพิเศษแล้ว
อย่า ได้โปรด
<laughs> ถึงเวลาต้องสอนแล้ว เอาล่ะ ไอ้พวกขี้ขลาดทั้งหลาย หลงหลงดูน่าทึ่งมากเลยวันนี้ เห็นได้ชัดว่าเธอดูสวยกว่าเมื่อวาน ช่างเป็นเด็กที่น่าสนใจ ดังนั้นเขาจึงจดจ่ออยู่กับหนังสือของเขาสินะ เฮ้ อูหยาง ดูเหมือนว่าหลงหลงของคุณกับผู้ชายคนนั้นก็ดูไม่ธรรมดาเลยนะ หุบปาก จะหยุดเรียนเหมือนเจ้าหูไหม แย่แล้ว จิ้งเฉินคือใครกันแน่นะ ถึงแม้ว่าลูกพี่หูจะบอกว่าให้เราอยู่ห่างๆจากเขา และไรสวัสดี ไอ้พวกขี้แพ้ ฉันกลับมาแล้ว บ้าเอ้ย สัตว์ร้ายตัวนี้ไม่ได้ถูกไล่ออกจากโรงเรียนเพราะใช้ความรุนแรงหรอกเหรอ มันเกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไงกัน ใครสนใจภาษาอังกฤษกัน นอนเถอะ ก่อนจะเข้าบทเรียน มาทดสอบเล็กๆน้อยๆกันเถอะ จะได้รู้ว่าพวกเธอปรับปรุงตัวเองในช่วงที่ผ่านมาไหม นักเรียนมู่หลงหลง โปรดตอบคำถามฉันด้วย ไอ้บ้านี่บังอาจมาก หากมันกล้าที่จะสัมผัสเธอแม้แต่น้อย ไม่ว่าจะอยู่หรือจะตาย ฉันจะต้องอัดมันให้ได้
เขาคงไม่พุ่งเป้าไปที่สาวสุดฮอตในโรงเรียนหรอกใช่ไหม
เบาเสียงหน่อย เธออยากไปอยู่ที่โรงพยาบาลหรือไง แฟนหนุ่มของเธอก็ยังช่วยอะไรไม่ได้เลย ท้ายที่สุดแล้วในจำนวน 18 คน ก็มี 11 คนที่พิการ และอีกส่วนหนึ่งก็อยู่ในสภาวะวิกฤตถึงตอนนี้ นักเรียนมู่หลงหลง บอกคำตอบฉันด้วยสิ อย่าบอกนะว่าคุณตอบไม่ได้ ถ้าคุณไม่เน้นการเรียน ฉันก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะเสียสละเวลาอันเล็กน้อยมาสอนพิเศษให้คุณ
เอ ตอบ A ค่ะ
ผิด เอ ไม่ใช่คนเดียว
แต่ A เป็นคำตอบที่ถูกต้องในคำถามนี้นะคะ
เธอกล้าที่จะสงสัยในความสามารถของฉันเหรอ เสร็จแล้ว เขาเสร็จแล้ว สิ่งที่ไลกีเกลียดมากที่สุดก็คือการไม่แสดงความเคารพต่อเขา เสียใจด้วยนะ เย่จิงเฉิน ความแข็งแกร่งของไอไลกินั่นก็มหาศาล แต่เย่จิงเฉินเขา สิ่งที่หลงหลงอดทนมาตลอด ใครจะพูดแทนเธอได้บ้าง ฉันเสียเวลาอันมีค่าไปสอนไอ้พวกโง่นี่แล้ว แกยังจะกล้ามานอนอีกเหรอ ตื่นขึ้นมาสิ คุณคิดว่าคุณกำลังทำอะไร
เย่จิงเฉิน บ้าไปแล้ว ที่กล้าไปพูดกับไอ้สัตว์ประหลาดตัวนั้น เย่จิงเฉิน คุณไม่ควรจะหุนหันพลันแล่นแบบนี้นะ เขาไม่ได้เหมือนเจ้าหูหรอกนะ
เอาไอ้ก้อนอึเย่จิ้งเฉินออกไปเร็วเข้า แล้วก็เตะมันออกไปด้วย ให้ไกลๆจากฉันเลยนะ เฮ้ ความคิดขยะแบบนี้คืออะไร นี่ฉันเป็นครูของแกนะ อย่างน้อยก็ควรมีใครสักคนที่จะโดนสั่งสอน ควรให้เกียรติและเคารพในคำสอนของครูสิ มันคือเรื่องจริง ผู้ชายที่ไร้ยางอายคนนี้ยังจำได้ไหมว่านี่เป็นครู อะไรกัน มันเร็วเกินไป เป็นครูแล้วไง น้อย วันนี้จะเป็นงานศพของแก หมัดขยะแบบนี้จะสามารถทำอะไรกับเขาได้ ให้ตายสิ มันก็แค่เด็กบ้ามัธยม แต่การชกของมัน ไอเด็กโง่คนนี้มันแข็งแกร่งกว่าฉันเสียอีก หากจะพูดถึงหมัดในครั้งหลังนั้น ในครั้งแรกหนักกว่าอีกนะ แกคิดจะเตะหน้าฉันเหรอ คุณคงภาคภูมิใจในตัวเองมากเกินไป กับลูกเล่นเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ คุณไม่มีอะไรเทียบเทียมผมได้เลย ตอนนี้ถึงตาคุณแล้วฮะ บ้าจริงเขาหายไปไหนแล้ว นั่นคือทั้งหมดที่คุณมีแล้วเหรอ นั่นมันสัตว์ร้ายไลกิไม่ใช่เหรอ ขยะพวกนี้มีเงินแค่นี้เองเหรอช่างน่าผิดหวังจริงๆ จะแก้แค้นงั้นเหรอ มีเพียงแค่พวกหนอนตัวน้อยๆ ถ้าจะชนะฉันก็มีเพียงแค่ในความฝันเท่านั้นแหละ <laughs> ไลกิที่น่าขยะแขยง เขาไม่เกรงกลัวใครเลย ดังนั้นเขาจึงรังแกพวกเราราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน ไม่น่าเชื่อว่าจะมีบางคนที่สามารถจัดการกับสัตว์ประหลาดนี้ได้ ฉันคิดว่าจะไม่มีทางหนีจากเขาได้ แต่ในตอนนี้เป็นเพียงแค่ไก่โง่ๆที่ไม่สามารถปกป้องตัวเองได้ เฮ้ เอาเลยบดขยี้มันให้เป็นชิ้นเลย เผื่อว่ามันจะได้ออกไปจากโรงเรียนนี้สักที สู้มัน เฮ้ ไม่คิดเลยว่าคุณจะกล้าพูดสิ่งนี้ได้ สู้เขา ต่อยเขาเลย คุณทำได้ดีแล้ว ฟังดูแล้ว ดูเหมือนว่าคุณจะทำแต่สิ่งที่น่าขยะแขยงนะ ปัญญาอ่อน แกก็แข็งแกร่งเหมือนกันนะ แต่นี่ยังไม่ใช่จุดจบหรอก แล้วฉันจะทำให้แกจบอย่างแน่นอน แล้วแกจะได้เห็น ขู่ฉันเหรอ คุณกำลังจะข่มขู่ฉันอย่างนั้นเหรอ เดิมที ฉันก็แค่ตั้งใจจะสอนบทเรียนให้คุณก็เท่านั้นเอง แค่จะสอนคุณว่าอย่ามารบกวนชีวิตในโรงเรียนของฉัน ซึ่งสิ่งที่ฉันโปรดปรานที่สุดในโลกใบนี้ก็คือ คนที่พยายามจะคุกคามฉัน คุณควรจะดีใจนะ ที่เราได้อยู่ในโรงเรียนเดียวกัน ใช้คำว่าศักดิ์ศรีของครูที่ผิดทาง เย่จิ้งเฉิน ตามฉันไปพบที่ห้องทำงาน